ตัวชิลด้านหน้านะคะ มีความหนา ป้องกันการเจาะทะลุ มีมุมมองกว้าง Ultra Visor ลมระบายอากาศนะคะ ด้านหน้า สอง จุดค่ะ ติดตั้งลำโพงบลูทูธค่ะ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring ค่ะ วิธีการถอดชิลนะคะ เปิดชิลขึ้นให้สุดค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับ Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาพบกับแบรนด์ AGV รุ่น เค สาม ค่ะ ในรุ่น เค สาม นะคะ จะมีทั้งหมด สอง แบบค่ะ สีพื้นนะคะจะอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยหกสิบ และลายนักแข่งนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ ขนาดไซส์หมวกนะคะ จะมีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล และ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ วัสดุเปลือกหมวกนะคะ จะเป็นเทอร์โมพลาสติกที่มีความต้านทานสูง แข็งแรง ทนต่อการถูกกระแทกค่ะ ตัวชิลด้านหน้านะคะ มีความหนา ป้องกันการเจาะทะลุ ทนต่อรอยขีดข่วนค่ะ มีมุมมองกว้าง Ultra Visor กว้างได้ขนาดมุม หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศาค่ะ มาพร้อมกับแว่นกันแดด Sun Visor ค่ะ หมวกรุ่นนี้นะคะ รองรับการสวมใส่แว่นสายตาค่ะ มีช่องเว้ารองรับการติดตั้งลำโพงบลูทูธค่ะ สายรัดคางเป็นแบบ ดี ดี Ring ค่ะ ตัวนวมระบายอากาศได้ดีและสามารถถอดซักทำความสะอาดได้ค่ะ ช่องลมระบายอากาศนะคะ ด้านหน้า สอง จุดค่ะ ด้านบนนะคะ สอง จุดค่ะ และช่องลมออกด้านหลัง หนึ่ง จุดค่ะ น้ำหนักหมวกอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ กรัม บวกลบ ห้าสิบ กรัมค่ะ ได้รับมาตรฐานมอกและ อี ซี อี สองสองจุดศูนย์หก ค่ะ วิธีการถอดชิลนะคะ เปิดชิลขึ้นให้สุดค่ะ และกดปุ่มสีแดงด้านล่างค่ะลง อีกด้านทำเหมือนกันค่ะ กดลงค่ะ วิธีการใส่นะคะ สังเกตเขี้ยวที่หนึ่งค่ะ แล้วก็เขี้ยวที่สองค่ะ กดปุ่มสีแดงเลื่อนลงด้านล่างค่ะ แล้วใส่เขี้ยวที่หนึ่งลงค่ะ แล้วกดเขี้ยวที่สอง แล้วก็ปล่อยชิว อีกด้านทำเหมือนกันค่ะ สังเกตเขี้ยวที่หนึ่ง แล้วก็เขี้ยวที่สอง เลื่อนปุ่มสีแดงด้านล่างลงค่ะ ใส่ กด แล้วก็ปล่อยค่ะ เรียบร้อยค่ะ หากลูกค้าสนใจเข้ามาลองไซส์หรือเลือกซื้อสินค้า ร้าน Real Rider จะมีทั้งหมด สอง สาขานะคะ สาขาเมกะบางนาจะอยู่ในห้างเมกะบางนาชั้นหนึ่งโซนโฮมโปรค่ะ สาขารามคำแหงจะตั้งอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ หากลูกค้าสนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ สามารถติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ร้าน Real Rider ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ